สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามค่ำครับ คืนวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องเมืองทองฟ้า มืดนะครับ คือฝนจะตกนี่แหละครับท่านผู้ชม นะครับ ช่วงค่ำนี่ก็สี ลิ่นๆลงมาแล้ว แต่ว่ากระตกบ่แห้ง นะครับเมืองทองฟ้า นะครับผมเอา มากินข้าวน้ำกันท่านผู้ชมอยู่บ้านเจลอตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับผม คุณนะนะครับ เมนู อีหยังกะจังมารับชมน้ำกัน เจแล้วคือแต่งตัวสบายสบายแต่เจมื้อเนี่ย
โอ้ไปฮ้อนบ้าวเฒ่าเป็นหวัดว่าใช่
<laughs> เป็นหวัดเออกินยาไข้แน่แล้วบ่เจ
ไข้แน่อยู่ค่ะแต่เสียงกะแห้ง
ไข้แน่แล้ว อืม
แต่พี่กำลังตักเป็นยังไงเฒ่า
เอา จังมาเบิ่งน้ำกัน
มากระเติม
นะครับนี่ครับตาวินเพิ่นก็จะตักเพิ่นมานั่งอยู่พี่ นะครับ จังไปเบิ่งว่าเมนูอีหยัง
โอ้ยมือนี่แซ่บ
<coughs> แซ่บอีหยังนะเจคือว่าแซ่บ
โอ้ยมาเบิ่งแน่
อ่าเอามาเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชม
แกงมาใหม่บ้าวเฒ่า
เอา เอาสวัสดีครับเจสวัสดียามเย็น
สวัสดีค่ะโอ้ยแต่งตัววัตถุภาพไปได้บ้าวเฒ่าว่าเอาโลดเอาโลด
เอา ก่อนอื่นก่อนอื่นเอาข่าวดีอีกแล้วโอ้เจเพิ่นได้รับข่าวดีแล้ว
เอา เป็นจังบุญแต่เนาะ
ขอบขอบ ขอบคุณคุณพี่เด้อครับเด้อเพิ่นว่าเอา ฝากอ่าสินน้ำใจไปให้เจเพิ่นแน่ฝากน้ำใจไปให้เจเพิ่นแน่
โอ้
อ่า เพิ่นว่าเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นว่าได้โชคนำนะครับเนาะเอา
โอ้ขอบคุณค่ะ
เพิ่นก็ฝากน้ำใจมาให้เจ
ขอบคุณค่ะให้เฮงปังๆเด้องวดนี้ค่ะขอบคุณคุณพี่หลายๆ
อุ้ย นะครับผม ครับขอบคุณคุณพี่หลายๆเพิ่นก็ซอยค่าน้ำมันเบาเถาน้ำ
โอ้ขอบคุณค่ะ
นะครับให้ลำลำเรื่อยๆได้อคุณพี่เด้อ
ให้ลำๆรวยๆนะคะ
ให้โชคให้มานได้อีก
ให้ส่งให้มานค่ะ
อ่ะ เอามาเบิ่งเมนูน้ำกัน
สาธุค่ะ
มื้อนี้ ครับเห็นเจเพิ่นบ่บ่สบายจังว่าถามเพิ่นเป็นจังไดสนอกมื้อนี้
เป็นตรวจแล้วไปหาหมอมาแล้วเพิ่นว่าเป็นหวัดซื่อๆ
หาหมอมาแล้ว เป็นหวัดซื่อๆ
ค่ะ
อ่าเอานะครับท่านผู้ชม
ก็สันแม่หมูมานั่งใกล้เจ้เด้
อืม นะครับแต่ว่ากินกับคนละถ้วยเด้อพี่น้องเด้อ
กินคนละถ้วยค่ะ
เออได้เมนูหยังเจมื้อนี้
กินร้อนกันกัน โอ้ยเบาเถามาเบิ่งเนี่ยหน่อไม้หน่อไม้สดดิ
แกงหน่อไม้สด
เคยเคยได้ยินหน่อไม้กระสะบ่
อืม
บ่แม่นหน่อไม้อันบ้านเฮาเด้บ่แม่นหน่อไม้ขีหน่อไม้หยังหน่อไม้กระสะแม่ค่ะ
อืม ครับแต่ว่าเจเพิ่นอ่าไข่แน่เลยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะว่าเจจะเว้าหลายเพิ่นว่าเดี๋ยว
ค่ะ หน่อไม้กระสะ
เดี๋ยว เอฟ ซี ก็จะว่าเดี๋ยวน้ำลายเจลงเด้อเพิ่นไข่แน่แล้วท่านผู้ชม
ใช่
อืม
ไอ้นิดนิด
แกงหน่อไม้
ปลาสมตัวเบ้าเท่า
กับปลาสมตัวใหญ่
แม่นข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่เห็นบ่ไอฮ้อนๆอ้ยู่นี่นี่นี่ว่าจะหนึ่งแล้วฮ้อนๆอยู่เบาเท่าเอ้ย
โอ ปลาดพี่น้องหอมหอมมื้อนี้ใส่ใส่เห็ดบ่เจ
อ่อนอ่อนเบาเท่าใส่เห็ดใส่อันนี้
ปลาด อืม
บักบวบ
เอานะครับท่านผู้ชมกินข้าวน้ำกัน
มาเด้อมากินน้ำกันค่ะ
กินข้าวแรกน้ำกันนี่กระทอดปลา
คันว่าเฮ็ดก็อยู่เฮียนหลังนี่พากันกินแต่แล้วกินเฮ็ดเอาดิ
โดนๆ
โดนๆจังซี่
คันบ่มีเวลาก็จะเป็นแกงแกะแกงถุง
แกงแกะ ก็
แกงตลาด
ก็บ่ค่อยมีดอกโดนๆมือสองมือจังซี่
อืม ครับล่างมือคันคันบ่ว่างเจแล้วก็จะว่าบ่าวเฒ่าซื้อแกงตลาดมาแล้วเด้อแกงแกะเพิ่นว่าหุง
แม่นสิบอกเพิ่นจังซั่น
หุงข้าวเออ
เพราะว่าก็บ่มีไผห่วงกินน่ะนะมีแต่ผู้ใหญ่กินยามมื้อแลงแล้วก็แล้ว
อืม ก็เลยบอกก็เลยว่าบ่ยากคันมื้อใด ยุ่งกับบริเฮ็ดที่พี่น้อง
ค่ะ
เออบ่าวเฒ่าก็ว่าบ่ยากเพราะว่าจะแวะตลาดซื้อแกงซื้อหยังมา
ผู้ใดก็สิซื้อมาเพื่อโหลด
เออครับแต่มีเวลา
อยู่คือพี่คือน้องนี่แหละ
ตาเจแล้วจะเฮ็ดเองหรอกท่านผู้ชม
เฮ็ดเองเพราะแป๊บแป๊บ
แล้วจะเฮ็ดซุมื้อแล้วว่านี่ครับผมนี่ครับปลาสม นะครับกินข้าวแล้วจะพา เอฟ ซี ไปนี่ครับผมไปรับชมปู่ศรีสะเกษนะพี่น้องนะ
อืม
เพิ่นนัดไว้นี่ล่ะขึ้น
เขาบ้างวันที่แล้วบ้างเถอะ
ของเพิ่นให้เก้ากับศูนย์เนี่ยมานำกัน
โอ้
เสียดายเพิ่นบ่ได้จับคู่ให้เพิ่นเรียนมาเลยเก้ากับศูนย์เอาถามคุณเจ้
โอ้ โอ้
ไอ้ ลอตเตอรี่น้องชายเพิ่นจะมาเมื่อใดสลากกินแบ่ง
มึงเอาเงินมาส่งค่ะ
มือมาส่ง
มาแล้วก็ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บครับ
มาแล้วก็กลับเลยเพิ่นฟ้าวกลับมือมันจะมาส่งเจได้อพี่น้องเด้อ
แมน เพิ่นสิมาส่งเดือนละสองเทื่อ
อ่า มีคุณแม่จากฮ่องกงเพิ่นบอกบ่าว้เฒ่าฝากสั่งเก้าเจ็ดกับเจ็ดเก้าแผงน้องไส้มาแน่ได้บ่ละเจ
โอ บ่มีค่ะขอโทษคุณพี่หลายๆค่ะบ่มีดัง
หมดเลย หมดเลย
มันสิเป็นเลขติดกระแส เดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นสิส่งมาให้แล้วเลขอิหยังก่อนเลขดังเลข
ปาด อ่า คิดแม่เพิ่นว่าเอาหมดเด้อบ่าวเฒ่าเพิ่นว่าจากได้อย่างละยี่สิบชุด เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าบ่ได้เห็นบ่
บ่ได้ค่ะ
เพิ่นฝากบ่าวเฒ่าสั่งบ่ได้
บ่ได้บ่มีแม่บ่เอา
เอาเลขดังเลขกระแสมามื้ออื่น
มื้ออื่นตอนแรกได้แม่สั่น
มาวันมาวันที่ยี่สิบตอนเย็น
แต่ที่แน่ๆเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าดังแห้งอยู่เมืองเลยดังแห้งแม่หมูแพงเล่าคนจองเบิด
อืม บ่แม่นเจ บ่แม่นเขาเจ้าเห็นจากเมืองไอจากนครพนมลงบ่นครพนมวงมาเลยเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ
ทักแล้ว เจ๊กับบ่รู้คือกันแม่บอกบ่าวเฒ่าเนี่ยหนูก็อยากขายบ่าวเฒ่าอยู่แต่ว่า มันคนจองเบิด
คนจองเมือสลากกินอืม
ก็คือเจ๊นี่ล่ะหลังหวยออกหนึ่งวันเขาก็จะจอง
ของเจนี่คือบ่าวเฒ่าได้ยังละหาใบพี่น้องสลากกินแบ่งรัฐบาล
ได้ได้เลย ได้เลยค่ะ
แต่ว่าทั้งเมืองเลยแผงหนองไส้นี่หมดแล้ว
เบิดแล้ว
ลูกค้าคนจอง
ค่ะ
นะครับผม
แม่น
เอานะครับมือจังรอมาฟังเลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยเลขดังเขาศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนี่ย
ค่ะ
เอาพี่น้องกินข้าวน้ำกันนะครับผมมามาเด้อ
มาแซ่บๆลุยแม่หมูตักไปทั้งคุณตักให้บ้านเอาคนตักเอาก็ได้เพื่อจะตัก
เอาแม่หมูลุยเลย อืม กินเขาอิ่มแล้วครับท่านผู้ชมมาจากบ้านเจแล้ว <coughs> เดี๋ยวจะพามารับชมครับปู่ศรีสะเกษครับงวดที่ผ่านมาครับ เด่นบนนะครับวิ่งบนเก้ากับศูนย์มาด้วยกันเด้อท่านผู้ชมเด้อจับคู่บ่เขา นะครับ อ่า ปูนัดวา คืนนี้นะครับสามทุ่มพี่น้องนะครับเอาจังไปชมไปฟังน้ำกันนะครับปูจะให้ต้องงวด นะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเพื่อจะได้ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อนะครับผมไปฟังน้ำกันครับ สวัสดีครับ บ่าวทอสวัสดีท่านผู้ชมครับเพิ่งกินข้าวแลงแล้วนะพี่น้องเนาะ ค่ำคืนวันที่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตอนนี้ปู่ศรีสะเกษอยู่ในสาย นะครับเหล็กเด่นปูเก้ากับศูนย์มาด้วยกันเอาครับตอนนี้ปูอยู่ในสายกราบนมัสการครับปู
อ่าเจริญพร
ครับปู <laughs> มาตอนดึกเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเก้ากับศูนย์มาด้วยกันนะปูเนาะชุดบน
ครับ
แต่ว่าปูบริจับคู่ให้ แม่นบ่ปู
แม่นครับ
ครับ เสียงคือเบาเถอะปูเสียงดังเลยนะครับเด้อ
ครับ
ครับผม เอางวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้เลยมันบ่ครับ
ได้แล้ว
ครับเห็นปู
อันนี้ให้เป็น
ครับ
เพราะว่า จะไปเอาอีกวัดหนึ่งเอา ที่วัดปู่ไข่
ปูไข่
ใช่
ทำไมเสียงเบาจังเลยปู่
ฮะเสียงมันเบาป่ะ
อ่าเอาชัดเจนแล้วปู่เอาเสียงปู่พูดเสียงดังนิดนึงครับผม เอฟ ซี จะไม่ได้ยิน ครับ
วันนี้เอาคำนวณไปก่อนเพราะว่า
ครับ
วันวันที่สามสิบจะไปเอาที่วัดปู่ไข่อีกรอบหนึ่ง
ครับวันที่สามสิบจะไปที่วัดปู่ไข่ใช่ไหมปู่
ใช่แล้ว
อ่ะครับผมเอาเอาชุดคำนวณปู่ก้อนก็ได้ครับผม
ครับ
ครับเพราะว่าปู่ส่งมาให้บ่าวเฒ่าแล้วพี่น้องนะครับผม
พร้อมยัง
ครับเดี๋ยวนะปู่นะ ปู่ศรีสะเกษ หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดเอาครับปู่
อ่า วิ่งบนเก้ากับแปด
ครับ
เอ่อจับคู่เก้าเจ็ด
ครับ
เก้าหก
เก้าเจ็ดเก้าหก
ครับแล้วก็เก้าสี่
ครับ แล้วก็เก้าสี่
ครับ
มีสามตัวไหมหรือมีแต่สองตัว
สามตัวสามตัวเนี่ยศูนย์เก้าเจ็ด
ครับ ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ
ครับ
สองตัวมีเก้าเจ็ด แม่นปะครับปู
ครับ
เก้าเจ็ดเก้าแปดปะครับ
เก้าเจ็ดเก้าหกเก้าสี่
เก้าเจ็ดเก้าหกเก้าสี่ครับผม
ครับเน้นไปที่เก้าเจ็ด
ครับเน้นไปที่เก้าเจ็ด
อ่า
ครับผม
วิ่งวิ่งเก้าเด่นเก้า
เด่นเก้านะครับ
ครับ
เน้นไปที่เก้าเจ็ดวงกลมเลย
อ่าส่วน ครับ
สามตัวศูนย์เก้าเจ็ดหางเดียว <coughs> ครับ
ล่างวิ่งเจ็ดกับแปด
ครับ
แปดหนึ่ง
ล่าง
ครับ
วิ่งล่างเจ็ดกับแปด
วิ่งครับ จับคู่แปดหนึ่ง
ครับ
แปดสอง
แปดหนึ่งแปดสอง
แปดศูนย์
แปดศูนย์
ครับวงกลมไปที่แปดศูนย์
สามคู่ป่ะครับ
ครับ
หลักเจ็ดนี่มิจับป่ะปู
เจ็ดนี่ให้เป็นตัวกัน
ครับ
ถ้าเจ็ดมาก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า
ครับหลักแปดมีแปดอะไรนะปู่นะ
แปดหนึ่งแปดสองแปดศูนย์
แปดหนึ่งแปดสองแปดศูนย์ ถ้าเจ็ดตัวรองคือเจ็ดอะไรนะครับผม
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าอ่า
ครับ
ให้เด่นที่หลักแปด
ให้เด่นไปที่แปด
ครับ
วงกลมแปดศูนย์เม็ดเดียว
วงกลมแปดศูนย์ครับ
ครับ
แปดหนึ่งกับแปดสองเป็นตัวรองบอกปู
ครับผม
แปดหนึ่งแปดสองเป็นตัวรอง ชุดบนนี้เก้าหกเก้าสี่เป็นตัวรอง
ครับ
วงกลมไปที่เก้าเจ็ด
ครับ
เอานะครับท่านผู้ชม <coughs> บ่าวเฒ่าพันจองสลากกินแบ่งจองลอตเตอรี่ไว้แล้วเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าจะไปบนอีกบ่ <laughs> วันที่แล้วกับเก้าศูนย์ตรงๆแต่ว่าขึ้นรางวัลบ่ได้พี่น้องนะครับเก้าศูนย์ไปบนอ่า นะครับ เน้นให้บนบ
ที่เบาเท่าก็ฟันดีเนาะ
อะไรก็ปู
ที่ของเบาเท่าก็เข้าดี
อะไรนะครับ
เลขเลขฝันของเบาเท่าก็เข้าดีนั่นน่ะ
ครับ ครับปูอืม ฝันก็ถือว่าฝันแม่นอยู่บ่าวเฒ่าถือว่าฝันแม่นอยู่ปู ครับผมอืม
ก็ภูมิบ้านเนี่ยดีที่สุด
ครับ เอานะครับท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวจะมาเบิ่งน้ำกันนะครับ หน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับอันนี้งวดที่ผ่านมา เด่นบนเก้ากับศูนย์มาน้ำกัน นะครับ งวดนี้จะบ่มาน้ำกันนี่บ่ปูชุดบนเนี่ย
ก็บ่แน่นะ
อ่าเก้ากับแปดเด่นเก้า
แต่แต่เก้ากับแปดเนี่ยมันจะไม่ค่อยมาด้วยกันนะ
ไม่ค่อยมาด้วยกันแต่เก้ากับศูนย์งวดที่แล้วมาด้วยกัน
ใช่
เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผม บนเด่นเก้ากับแปดเน้นที่เก้า สามตัวศูนย์เก้าเจ็ดเม็ดเดียวเน้นที่เก้าเจ็ดนะครับกลับตัวพ่อปู
ไม่ต้องกลับ
เน้นตรงๆครับ เก้าหกเก้าสี่ตัวรองนะครับชุดบนล่าง ล่างวิ่งเจ็ดกับแปดเด่นเจ็ดกับแปดเน้นที่แปดนะครับหลักแปด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดศูนย์นะครับปู
ครับ
วงกลมที่แปดศูนย์ถ้าเจ็ดมากก็จะเป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าครับตัวกัน ครับปู่วงให้เม็ดเดียว นะครับบนล่าง บนเก้าเจ็ดล่างแปดศูนย์หาสั่งจองหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อแคปหน้าจอครับผม ที่สัญจรนะปู่เนาะ
เดี๋ยวรอ ใช่
สัญจรที่ชัยนาทเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับผม วันเสาร์ด้วย ระวังเบิ้ลเด้อพี่น้องเด้อระวังเบิ้ล นะครับ ถ้าเบิ้ลก็จะ
ต้องรอ
ครับ
รอรอเทียบกับเลขจะไปเอาที่วัดภูไข่ด้วย
วัดปูไข่
คือ ใช่อันนั้นคือจะโค้งสุดท้าย
วัดปูไข่อยู่ไสครับปูวัดปูไข่อยู่ไส
จะไปเอา อยู่แถวไอ้อำเภอไอ้อำเภอเพ็ญนะครับ
อำเภอเพนอืม
ครับ
เอาเอานะครับว่าจะเดินทางไปหาปูท่านนี่มีโอกาสปูเดี๋ยวจะไปอยู่ครับผมเพราะว่าปูจำพรรษาอยู่ผีแล้วเนาะปูเนาะ
ครับ
จะได้ไปกราบนมัสการปูท่านผู้ชมนะครับเนาะครับจะไปอยู่เพราะว่าปูว่าจำพรรษาอยู่ผีแล้วนะครับผมเอาบ่าวเฒ่ารบกวนซ้ำนี่ปูรอโค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะ
ครับครับ
ครับปูอาสาธุครับผม
อ่าเจริญพร
ครับเอานะครับท่านผู้ชมฝากแจ้ง เอฟ ซี นะครับเด้อบ่าวบ่าวเฒ่าไม่มีกลุ่มไม่มีเพจเด้อพี่น้องเด้อย้ำบ่าวเฒ่าบ่มีเพจมีแต่ช่อง YouTube นะครับท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขนสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้องเด้อนะครับพอกันคลิปหน้าครับบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ